เพราะรู้แล้วว่าถ้าศีลห้าเนี่ยบกพร่องเนี่ย ทำเป็นปกติทำมากทำบ่อยเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แต่ถ้าวิบากอย่างเบาคนที่ไม่ได้ทำบ่อย นะ วิบากอย่างเบาของการทำปาณาติบาตเป็นไปเพื่ออายุสั้น นะ การเบียดเบียนสัตว์จะเป็นผู้มีโรคภัยไข้เจ็บมาก นะ <coughs> ส่วนการที่ลักขโมยวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อความเสื่อมจากโภคะ โภคะโยมจะเสื่อม กาเมสุมิจฉาจารวิบากอย่างเบาของผู้เป็นมนุษย์ เป็นไปเพื่อการก่อเวรด้วยศัตรูศัตรูจะเยอะ <coughs> นะ ส่วนมุสาวาทเนี่ย จะถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง นะนี่คือวิบากอย่างเบา ส่วนข้อสุราเนี่ยจะเป็นเหตุให้ได้ความวิปลาสนะ นั่นนี่คือวิบากอย่างเบาของผู้เป็นมนุษย์แล้วนะ แต่ถ้าทำเป็นปกติจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นะ